ความลับล่ะที่เราจะมาแฉกันวันนี้ยังไงแม่
อ๋อ
อุ้ย
เออจาก
มันยังมีอีกเหรอความลับ
แล้วอีนี่รู้ตั้งแต่แฟนคนแรกคนที่สอง
เดี๋ยวนะคนที่สองคนไหนนะ
อ้าว
อ้าว
คนที่สองอะตรงกันหรือเปล่า
อ้าว
คนที่สองอ่ะให้ไปทำลายของเขาอันหนึ่ง
เออ
อ๋อฉันนึกออกแล้วมันจะไปทำลายคอมพิวเตอร์
เอออีออก
ฮะ
ได้รับเรื่องมาเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
เป็นเรื่องของแฟนดิฉันที่
เดี๋ยวนะไม่แนะนำตัวด้วยเหรอ
ไม่
ไม่เป็นไรคน
คนรู้จักอยู่
อ๋อ
รู้จักเขาดังไง
แล้ว
เขาด
well known
เขาดัง
ัง
แล้วเขา well known
ไง
เออ
แล้วค่ะเอ
เกลียดอ่ะเกลียด
เราต้องเรียนรู้จากเขานะเออ
อ ใช่เขาเป็นรุ่นพี่นะ
วิธีการเราคือการเป็นคนดังสอนหน่อยนะคะ
อ่ะเดี๋ยว เพื่อแบบได้แฟนคลับใหม่สวัสดีค่ะฟิล์ม OKWEGO ค่ะ
เออ
อ่า
ขึ้นลิงให้นางด้วยเออ
เป็นช่องจริงๆก็มีช่องเอง
ขึ้นหน้าอดีตไว้ให้ด้วยค่ะ
อ่า
หน้าเหมือนเดิม
เออ
ไม่เป็นไร
หมายถึงว่าหน้าดี
ในเฮียเหมือนเดิม
จริง
ก็คือ
อ่ะเมื่อวานมีอะไร
ยังไง
แฟนฝัน
OKWEGO มี 5 คนใช่ป่ะ 5 คนเนี่ยไปออดิชั่นร้องเพลง
เออ อืม
แล้วก็คนที่ผ่านอ่ะมีแค่2คนเท่านั้น
ก็คือ
ก็คือฟิล์มกับพี่มง งงมากจับมืออย่างเงี้ย
เออ
ไปด้วยกันเลยถูกไหมไปด้วยกัน
เออ
ได้เดบิวต์
คิดว่าเดี๋ยวมันคงจะได้เป็นเรื่องจริงเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมาลองถามไพ่ดู
อ่ะถามเลยถาม
โอ้ ย
ถามเลย
เลย
ยังไง
จะเป็นจริงไหม
ถามว่าเออจะได้เดบิวต์ไหม
นี่ก็คือเป็นความใฝ่ฝันของฟิล์มอะตั้งแต่สมัย
ใช่
เออ
จริง
เรียนมหาลัยคือเป็นเพื่อนกันสมัยมหาลัย
ใช่ใช่
เออ
เดียวกัน
ฟิล์มกับพิมฟ้าเคยเป็นเพื่อนกัน
เออ
คืออ่ะ
เคย
เคยแต่ตอนนี้ไม่เป็น
อดีตไม่เป็นแล้วตอนนี้ไม่
ตอนนี้
โกด
เป็นแล้ว
ก็เป็นตอนนี้ก็เป็น
อ่า
เอ
ตอนนี้ก็เป็น
อ จับให้สามใบเลย
ฝันเออ
ฟิล์มภาวิท
ฝันจะได้เป็นจริงไหม
กับมงมงชามะนาว
ฟิล์มมง SM อุ้ยเหมือนโฟมดเหมือนกัน
เอ้
อ๋อ
ย
เขาเลือกมาแล้ว
ฟิล์มมงโฟมด
เออ เออ
ลองดูนะ
เออ
มา
จะได้เดบิวต์ไหมหาจาก
คะ
สามใบค่
ฝัน
สาม
ะ
เออฝัน
ใบเหรอคะเปิดเลยนะ
ค่ะ
ที่
คะ
อ่
อ๋อ
ไหนดูสิ
า
มา
โอ้ย
เดย์ไหม
อุ้ย
หัวเราะอย่างนี้รู้เลย
ให้ทุกคนดูก่อน
แออ
อ่า
จริงๆก็คือ
แอ
ร้องในรถทัวร์
เออ
ก็ยังดีได้ลองถือว่าได้เดบิวต์
เออ
เฮ้ยแต่ว่าฉันว่าถ้าฟิล์มออกเพลงใหม่อ่ะเนี่ยฟิล์มมีรถแห่แน่นอนมาแน่รอบอี
อ่า จริง
อุ๊ย
กรอบ
จริง
ที่บ้านไง
ที่บ้านทำให้ไงพ่อเขาสนับสนุน
ใช่
อ่าจริงๆออกซิงเกิลเดี่ยว
อยู่
เออ
ได้ไหมคะ
ลองดูอ่ะ
ลอง
จริงๆบ้านจริงๆบ้านฟิล์มจะเป็นอย่างนี้นะคือถ้าฟิล์มทำอะไรสำเร็จก็จะมีรถ
เปิดสามใบดิ สามใบสาม อ่ะหยิบมาสามใบ
เขาก็จะมี
แห่
ใช
หรือว่าจะมีแบบว่า
รถแห่
่
แปะไว
เล่นใหญ่เล่น
เพราะไม่ใช่อะไรที่
นิล
ใหญ่
บ้านทำไวนิล
อ่
ไวนิลฟรี
อ๋อ
า
อยู่แล้ว
อวยยศ
อ๋อสามใบ
ออกซิงเกิล
อันนี้คือเราจะได้
ออกซิงเกิล
จะปังไหม
ซิงเกิลเดี่ยวไหมนะค
เดี่ยว
เออ
ะ
อ่านี่นะคะ
หมายถึงอะไรอะคะอันเนี้ย
เขาบอกว่า
อันนี้จริงจังเพราะว่าอยากออก
ออกซิงเกิล
เออ
ออกจากโอเค
ออกจากที่นี่
<laughs> อ่ะเหมือนได้เริ่มทำนะแต่ว่ามันไม่ได้ออกปะ
เออ
ใช่ใช่
เออ
จริง
ฟิล์มต้องจัดตารางให้มันจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบว่าเอ้ยทำแล้วก็อย่างอื่นมาแทรกอะไรอย่างเงี้ยต้อง priority มันหน่อยนึง
แล้วนี่คือทำเองหรือว่ามีคนทำให้คะถ้าทำเองจะได้
อืม
อ่ะ
ทำเลย
อ่ะทำเองไหมทำเองไหมถ้า
อ่ะถ้าทำเอง
เฮ้ยจริงเหรอ
ทำเองเป็นไง
เปิดสามใบ
ทำกับค่าย
เออ
เป็นเรื่องความฝันพี่ฟิล์ม
อืม
ฝันที่กล้าฝันด้วยนะไม่ใช่
ไม่
สามใบเหรอคะ
ไม่กล้าฝัน
ฝันที่กล้าฝัน
ใช่ และฉันก็เคยฝัน
เออ
ที่คนคนหนึ่งก็ยังคงฝัน
ฝันเออ
เป็นธีมว่าล่าความฝันไปเลย
ยังไม่ตื่น
เออ
เฮ้ยฉันว่าทำได้ทำได้เลย
เออ
อิสระ
อิสระ
เออเป็น feel แบบ
ไม่มันทำได้อยู่แล้วถ้ามึงจะทำอ่ะ
จริง
แต่มีคนดูหรือเปล่าไม่รู้
เออ
เออ
ทำแล้วมีคนดูไหมอ่ะ
อ่ะ
ทำแล้วมีคนดูได้ล้านวิวหรือเปล่
เออ
อ่าเปิดเลย
เฮ้ยในเพลงอ่ะมีบทแม่หมอไหมอยากไปเล่น
เดี๋ยวในเพลงด้วยนะคะ
เขียนเขียนให้พวกเราไปออก
เขียนขึ้นมาเออ
เอาเป็นแบบ MV แทนไหมคะต้องอยู่ในเพลงด้วย
เอาใช่
เออ
เออ
ใช่ใช่
เออ
เออ
อ่าเมื่อกี้ถามว่าอะไรมีบทแม่หมอไหม
จะคนดูเยอะไหม
ไม่
ไม่คน แกงมาก
แต่ว่าจะได้ล้านวิวไหมถ้าแบบว่าเราทำ
เออ
อุ๊ยดีน
เพลง
เฮ้ยเราว่าดี
ะ
เออ
คือมันต้องไม่ใช่แบบว่า
มันค่อยๆไปอ่ะ
มันไม่ใช่ทำคนเดียวมันต้อง collab
อืม
ต้อง
ก็ฟิล์มมงไง
พี่มง
เออ
อ่าฟิล์มมงคู่นี้ได้ไหม
อ่ะถ้าเป็นซิงเกิลคู่ซิงเกิลคู่
ซิงเกิลคือฟิล์ม
ซิงเกิลคู่ฟิล์ม
เป็น
มงจะ
มง
ดูโอ
เป็นยังไง
นี่
เป็นดูโอ
เออ
นึกภาพแล้วนะแบบ
นึกภาพนึกภาพ
นึกภาพ
ปกอัลบั้ม
เออ
เดี๋ยวอัลบั้มหรอ
มีปกอัลบั้มแล้ว
มีแล้วในหัว
กูกลัวจังเลยอะ
มีปกในหัวแล้วหนึ่ง
ไม่ศึกษาเลยอะ
คนตัดต่อ MV คนตัดต่อ
เออ
MV อยู่นี่คนร้องเองอยู่
จริง
เล่นเองด้วยทำเองทุกอย่าง
นี่
เออ
ฟิล์มมงยังดูไม่ work นะเราอะมองว่า
ฟิล์มมงเท่ากับ
นางอยากเป็นศิล่ปินเดี่ยว
ตุยเย
ก็เดี่ยวอะเนาะก็ต้องแบบเป็น
จริง ต้องออกเดี่ยว
แต่ นางอะอยากเป็น
เดียว
จริง
บ๊ายบายนะพี่มง
ก็ทิ้ง
เชิญจ้ะ
ทิ้งเลย
โดนทิ้งแล้วเอออันใน part แบบว่าเรื่องของความฝันของนางก็มาประมาณนี้แล้ว
โอเค
อืม
เรื่องแบบความลับล่ะที่เราจะมาแฉกันวันนี้ยังไงแม่
อ๋อ
อุ้ย
เออ
มันยังมีอีกเหรอ
แล้วอี
จาก
ความลับ
นี่รู้ตั้งแต่แฟนคนแรกคนที่สอง
เดี๋ยวนะคนที่สองคนไหนนะ
อ้าว
อ้าว
คนที่สองอะตรงกันหรือ
อ้าว
คนที่สองอ่
เปล่า
เออ
ะมันไม่
เออ
เออ
ได้เจอคนที่เรา hurt มากแล้วเราแบบ
ทำให้ hurt ใช่
อ๋อ
โทรไปทุกสาย
โอ
ทุกคนที่
้
เออ
เคยโทรไปหาพิมฟ้า
มีอยู่ในเครื่อง
ใช่
เอ
ใช
ใช่ตอน่นั้น
อืม
อ
ฟิล์มก็คือนอยๆมามหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ติด F ด้วยติด F
อืม อ๋
อ๋อ
Photo เพราะว่ามัน
อ
ไม่มีกระจิกกระใจ
F photo นะมันไม่ควรจะ
อืม
F photo เลยเนอะปะ
เพราะที่บ้านมันร้านถ่ายรูปไม่รู้ตอนนี้มีกี่สาขาแล้วเยอะ
เออ
อืม
เพราะว่ารวยด้วยนะคะ
ก็คือ ภาวะรวยใช่
เออ
นี่คือเคยไปบ้านฟิล์มไปนราธิวาสก็คือ
มงลง รวยจริงไหมเออ
อยู่ๆอ่ะก็คือไปเจอพ่อฟิล์มเฉยเลยเอองงมากแล้วก็ไปอยู่นราธิวาสช่วงหนึ่งก็ไปนอนที่เป็นโรงแรม
เออ
ที่โรงแรมคุณแม่
รีสอร์ทมัน
เออ
บ้านนางก็จะมีแบบธุรกิจที่เกี่ยวกับไวนิลที่เกี่ยวกับปริ้นมี
อ่
โฆษ
นวดด้วย
า
ณาถ่ายรูปนวดตอนนี้ไม่มี
ใช่ไหม ก็
เออ
นวดแล้วมีเป็นโรงแรม
แล้วก็มีร้านทำผม
นี่มีมึงไปที่ไหนนะ
<laughs> เอาไม่มีร้านทำ
งงแล้วนะ
ข้อมูลก็ต้องเช็คด้วยนะคะคุณผู้ชม
ผมเหรอลืม ลืม
เอออยู่ๆก็เพิ่มร้านให้เขา
ไม่มีแบบ
เออ
เฉยเลย
ไม่ตอนนี้มีแค่แบบร้านถ่ายรูปร้านไวนิลมีโรงแรมพักซีนาโฮเทลนะแล้วก็มีร้านกาแฟของน้องชายอันนี้ก็
เออ อ่
อ่า
ทำงานด้วยที่นั่น
าเออ
ใช่ใช่
เมื่อกี้เราถึงเรื่องอะไรแล้วนะ
เรื่องความรัก
อ่า
เออความรัก
อ่า
ก็คือช่วงนั้น hurt
อืม
อืม
เอาพูดถึงคนที่สองเลยละกันคนที่สองอ่ะมันส่งผลไปถึงตอนถ่ายOKWEGO
อ่ะ
ก็มีที่
โอ้
โอ้ my
แบบ
ย
อืม
god
เศร้ามากเป็นเทปที่แบบตามใจฟิล์มด้วยแล้วก็ต้องไปปีนหน้าผามันวันนั้นเลยที่เราเลิกกับเขาพอดี
อ๋อ อ๋อ แ
โอ
อ๋อ
แล้วเรา
้
รง
ก็ไม่ได้บอกพี่ๆด้วยไปถ่ายรายการแล้วก็แบบกัดฟันไปถ่ายรายการโหหน้าผาลงมาตอนแรกกะว่าแบบอุ้ยได้คอนเทนต์แน่วันนี้คือในมุมที่กูกำลังเศร้าอยู่กูกำลังคิดคอนเทนต์อยู่เหมือนกันว่า
อืม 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 ประกอบสร้างอยู่
เดี๋ยวไปถ่ายรายการวันนี้ตามใจฟิล์มแต่กูโหนผ่าลงมาแล้วกูจะแบบร้องไห้
เออ
แต่ตัดภาพไปที่กูแบบเหนื่อย
ลืมร้อง
ลืม
ลืม
มันแล้วมันร้องตอนที่เขาไปกินส้มตำข้างทาง
เออ
อ่า
แล้วนั่งกินแล้วก็บอกพี่ๆวันนี้เลิกกับแฟนแล้วแล้วก็อยู่พูดพูดแล้วก็ร้องไห้ออกมา
โอ
แล้วไปร้านส้มตำแบบบ้านๆข้างถนน
้ เออ
แล้วดันประตู การ์ดหาย
เออ การของ
การที่ถ่าย
ผู้
การ์ดที่ถ่าย
มานะ
ทาย
วันนั้นอะหาย
แรงมาก
ตอนนั้นคือพอเรา hurt อะมันเป็นสิ่งที่เราแบบ
เหมือนมันแบบมันสติมันรวนมากมัน
ใช
อืม่
ไม่
่
อ๋อ
โฟกัสอะไรเลย
อ๋
อ่
อ่ะ
ไม่โฟกัสอะไรเลยจ
า
อ
ริงๆพี่มงก็พาไปวัดแขกแล้วก็ไปไหว้แล้วก็พูดทุกอย่างว่าอยากได้กลับมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม อืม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 
แล้วดูดวงไหม
ดูหูจะรอดเหรอคะ
โอ้
แต่ไม่ได้นัดฉันนะ
เออ เออ
โทรไปเลย
อะตอนนั้นไปดูดวงกับพี่พิม
ลืม
ไม่
ฟ้า
แล้ว
ของพิ
เป็นไง
อะลืม
มอ่ะทีนี้ก็บอกมาทุกอย่างแต่มีอย่างหนึ่งที่กูแบบจริงเหรอวะมันบอ
ยังไง
คือ
กว่าให้ไปทำลายของเขาอันหนึ่ง
อ๋อฉันนึกออกแล้วมันจะไปทำลายคอมพิวเตอร์
เอออีดอก
ฮะ ทุกคน
เล่นใหญ่มาก
ต้องมีวิจารณญาณนะคะคุณ
ใช
ทำลายคอมพิวเตอร์
่
วิจารณญาณตัวใหญ่ๆนะคะ
มันจะไปทำคืองี้ดวงมันเหมือนไม่ชัวร์ว่าฟิล์มเกิดราศีอะไรแต่ว่ามันต้องสัมพันธ์กับดาวพุธ
เออ อืม
อ่าอ่าอ่า
แน่ๆอ่ะเสร็จแล้วคราวนี้มันก็
อืม
อืม
ปรึกษาใช่ไหมถ้าดาวพุธมันเสียในช่วงนั้นอ่ะมันก็มีหลายมิติที่ทำได้อ่ะ
อืม
อืม
เออ
เออถ้าทำลายก็มันก็จะมีแบบว่าสมุดหนังสืออุปกรณ์การ
อืม
อ่าที่เป็นดาวพุธทั้งหมด
สื่อสารที่เป็นแก๊งดาวพุธทั้งหมดอ่ะเราก็จะ
อืม
list ไปให้แต่ว่าไอ้ฟิล์มเล่นใหญ่เว้ย
ใช่
เจ้า
เออ
เออ
คอม
ลองทำทุกอย่าง
อืมเพื่อให้เขากลับมา
อืมอืม
ใช่แต่จริงๆนะไม่ว่าทำวิธีไหนมันก็มันไม่กลับมาหรอกเราก็เพิ่งมาคิดกับตัวเองได้ว่า
อืม
แล้วเราจะไปเอาเขากลับมาทำไมวะทั้งที่
เออ
เออ
แบบมันไม่ใช่สิ่งที่มีค่ากับเราแล้ว
เออ
อ่
อะ
เออเออ
เราก็
า
เออ
ปล่อยให้เวลาอดีตเก่าๆอะให้เป็นสิ่งที่มีค่าที่เราคอยคิดถึงไป
อ่
เออ
อุ้ยมีข้อ
อะไร
า
โอ้ยข้อคิ
คิ ด
ด
มีข้อคิด
แต่เราอะไปทำทุกอย่างเลยนะไปแบบว่าซื้อเขาเรียกอะไรอะสร้อย
เออ
เครื่องรางเครื่องราง
หินสร้อยอะไรอย่างเงี้ยเครื่องราง
อ๋อ
ถึงแบบสายดำอะ
เออเออ
อ๋อเหรอ
เครื่องรางสายดำอะไรเงี้ยมาใส่มาอะไรก็มีแต่ด้วยความที่เราแบบไม่ชอบ texture ด้วยอะไรด้วยเราก็ไม่ได้แบบจริงจังขนาดนั้นมันเป็นแค่ช่วงนั้นตอน
อ๋อ อ๋อ
จำได้จำได้
นั้นก็จะเพ้อเพ้อทุกอย่าง
จำได้ว่ามันเพอมาก
ฉันจำได้แล้วว่าแบบว่าทำทุกทางเพื่อให้แบบคนรักกลับมาอ่ะคือทำลายคอมพิวเตอร์ได้อ่ะเออ
อืม
ใช่แต่ว่าตอนนั้นคือสิ่งเดียวที่แบบคอยแบบว่ายึดเราเอาไว้ให้มีสติคือการไปถ่าย
คือ
OKWEGO หรือการออกไปทำงาน
อ่
อื
นี่แหละ
า
อืมอืม
ม
ตอนนั้นคือการถ่าย
อืม
OKWEGO คือเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราจะได้ไม่ต้องไปนึกถึงมัน
อ
อ่
อ่า
ืม
า period จากตรงนั้นน่ะจนถึงแฟนคนปัจจุบันนี้ใช้เวลานานไหมแบบว่า
โอ
กว่าจะมีแฟนใหม่
้
อืม
ก็ลองแบบมาหลายๆแบบแล้วอะไม่ถึงว่า
หลายๆแบบนี้คือแบบไห
หลายๆแบบยังไง
คืออะไร
น
เปิดไพ่ซิหลายๆแบบคือ
คืออะไร
หลายๆแบบยังไง
ยังไงคะเปิดไพ่ซิให้ไพ่สักไซซิยังไงยังไง
ไม่ก็คือ เอ้ย
ฮะ
ก็ลอง
เขา
โอ
คุย
ลองคุยเยอ
ก็ล้องคุย
อุ้ยอยาก
ะ
หลายจริง
ใช่
ลองคุยเยอะมาก
ว่ะ เอ อ
ใช่
คุยเยอะมากนัด
Tinder
ใช่
เขาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
เออ
มีวันหนึ่งอุ้ยอีเหี้ยไม่เคยเล่าที่ไหนแต่ว่าเวลาเข้า Tinder อะส่วนใหญ่อะแบบ 70% ที่เจอก็จะเข้ามาแบบสวัสดีจ้าพี่ฟิว OKWEGO หรือเปล่า
เขารู้จักเราอ่ะ
ฮัลโหลแต่ส่วนน้อยมากที่แบบว่าเราจะเลือกคุยแล้วก็ไปเดท
เราเวลโนนไง
อ่า
ซึ่งมีวันหนึ่งเรานัดเดททั้งหมด
อ๋อ
อืม
3คน
นี่ไง
ในวันเดียวกัน
อ่าในวันเดียว
นี่ไง
แค่อยากคุยคิดก่อนแต่ว่า
เหมือนคัดเข้ารอบ
อืม
เออ
ใช่
อ่า
เออ
คัดเขา
แล้ว
อ่าอ่า
พี
รอบ
ในสามคนนั้นคนไหนโอเคไหมวัน
ริม
ไม่มี
นั้น
พีริม
เลยพี่
อ่า
OKWEGO ยังแซวอยู่เลยว่าแบบเดี๋ยวเปลี่ยนแฟนแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันก็คือจริง
อ่าเรื่องจริงทางนั้น
ก็คือจริงก็คือเรื่อง
ถ่าย ถ่ายแบบว่า
เออ
จริง
เทปที่หนึ่งแล้วอีกเดือนหนึ่งถ่ายอีกเทปหนึ่งอ้าว
เห็นคน
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้ว
แล้วเออ
ใช่หรือวิดีโอคอลหน้าไม่ซ้ำกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราต้องคอยอัปเดต
เออ
อืม
งงมาก
แต่ว่ามันก็กว่าจะลงตัวมันก็ใช้เวลาเป็น2ปีกว่าเลยกว่าจะเจอ
อื
อ๋อ
คนที่ลงตัวอะไรเงี้ย
ม เออเลิศนะ
อืม นั่นแหละ
ซึ่งตอนนี้ก็
ก็ลงตัว
ลงตั
อ่
อยู่
ว
ไป
า
ทำธุรกิจด้วยกันแล้วหนึ่ง
เรื่อยๆ ใช่ทำธุรกิจ
กระป๋องกระเป๋าอะไร
เออ
ใช
เอ่ อ
ใช่ก็ฝากด้วยนะคะโซสโตค่ะ
เอ่อ
ขึ้นค่ะตึ้งตึ้ง
เฮ้ยแต่ว่า
พูดทุกเทปเลยเว้ยเดี๋ยว
ถ้าฉันจำไม่ผิดอ่ะสมัยก่อนอ่ะก่อนที่แกจะคบคนเนี้ยแกก็เคยทำกระเป๋า
จริง
เคยทำ
มาแล้วรอบนึงไม่ใช่หรอ
ใช่ใช่เคยทำเป็นนักบินอวกาศตอนนี้ก็กลับมาทำใหม่นะคะฝากด้วยนะคะอันนี้ไม่มีสเปรย์นะคะ
โอ้
อ้าว
โอ้ย
ฉัน
ขายได้
มัน
เชิญเขามาเพื่อให้
อีก
คุมอะ
เขาขายของ
จริงเขาแบบคุมแล้ววันเนี้ยเออ
ใช่ใช่ตอนนี้ก็ขายของหลายๆอย่างแล้วก็ปลา
ฝากร้านข้าวมงให้ด้วยดิ
อ่ะ
หมึกไข่ปลาหมึกด้วยนะคะ
เออมีอะไรอีกคะเอาครบๆเลยค่ะ
โอเคเอามาใส่ในกระเป๋าได้ค่ะ
เออ
เราขาย
เออ
ฝากวางบินทั้งสองเจ้าด้วยนะคะ
เราจะเปิดร้านอะไรเพิ่มอีก
<laughs> ฉันให้แอดมินวางบินแล้วนะคะ
แล้วเรื่องความมูล่ะ
จริงๆลึกๆนางมูนางมีดาว
มีเพราะว่า
แบบนั้นอยู่
ฉันก็ใช้ wallpaper ของ
อ้าว
เออ ไหน wallpaper สิ
ฉันส่งให้นาง
ใช
เออ่
ทั้งล็อกทั้งอะไรฉันใช้ของ
เออ
ฉันบอก
เธอ
เออ
ทั้งอะไร
พอใช้แล้วเป็นไง
อุ้ยก็ปังนะ
ยังไงแม่เมา
เออคือยอดขายมันดีเหรอหรือยัง
แล้วขายคือตอนนี้ล็อต3ล็อต4แล้วมั้งซึ่งยังไม่ได้โปรโมทเลยหมดแล้ว
โอ้ my god
ฮะ
เพราะตั้งแต่ใช้วอลมาเนี่ยเดือนนี้ก็คิวงานเต็มเลย
อืม โอ้ อวยยศมีไหว
จริงคิวงานเต็มเลยซึ่งจริงๆอะเราไม่เคยคิดว่าเราจะแบบ busy หรือว่าคิวงานเต็มได้ขนาดนี้
อืม ขนาดนี้
อ่า
อืมกลายเป็นคนดังแล้วหนึ่ง
ใช่
จริง
ใช่ใช่จริงๆก็ดังมาสักพักแล้ว
เออ
เขาไม่คือเขาไม่มีความถ่อมตัวเลย
จริง
<laughs> คนเนี้ย
ตอนนี้เราดังแล้วอะ
เออเออ
เออ
อยากรู้ว่า
เออ
ถามไพ่ดีว่าดังหรือยัง
ดังหรือยัง
ดังยัง ดัง
เปิด
ให้ตอกหน้าสิ
ฉันเปิดเอง
อ่ะ
เออดัง
เออ
เปิดให้เขาตอบเธอ
หรือยัง คุณฟิล์มภาวิทย์เนี่ยดังหรือยัง
โอ๊ย
ฟีภาวิทดังหรือยัง
ช่วยกันหน่อยนะคะไพ่
เออ
สมจิตสมจิต
ส่งจิต
ก็ดังอยู่นะ
ก็ดังอยู
เขาก็มีแฟนคลับรอบๆ
่ เอ
เออ
อยู่
อ
ทำเป็นเล่น
เขาดังนะจริงๆแล้วว่า
จริง
The World มันจะเป็นสาย passive แบบอยู่ไปเรื่อยๆแต่ค้างฟ้า
อืม
ใช
ดีค่ะ
่
ใช่สวย
อยู่ไปเรื่อยๆนานๆอย่าเพิ่งดับ่นะคะ
ใช
ยังขายของไม่ได้เยอะเลย
เออ
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ขอบคุณแฟนๆนะคะที่แบบว่าคอยส่งของคอยมาเป็นกำลัง
จริง เออ
เอ
ใจให้อะไรเงี้ย
เออ
อ
แล้วเดี๋ยวต่อไปก็จะมีซีรีส์ด้วยไง
อ่
มีเรื่อง
อ่ะ
โอ้
า
อะไร
ยกูฝากของเยอะจังเลยว่ะ
ฝากสิ
งงมาก
ฝากไปเลย
ซีรีส์นี่เล่นเองเหรอ
รู้สึกเกรงใจ
เออ
เล่นเองเหรอ
ไม่นี่กำกับ
เอ
อ๋อ
แต่คนอาจจะยังไม่รู้ว่าเราคือผู้กำกับด้วย
อ เอ
อ่าจริงๆ
เห็นว่าเราตลก
อ
เขามีการมีงาน
โปกฮา
จร
ที่ดี
ิ
ใช่จริงเรา
นะ
ง
มีการมีงาน
ใช่
อืม
อยู่เป็นคนคุม
เออ
เป็นคนมีการ
คนใช่มีงาน
ใช่
อ่า
<laughs> ยังไงเรื่องอะไรแม่ไหนเล่า
ก็ ปีที่แล้วเราก็ทำสาวออฟฟิศ2,000 ปีไปแล้วก็ไปดู
เออ
นะ
ได้ใน YouTube นะครับ
เออ
ในเรื่องนั้นมีฉากไอ้นี่ด้วยป่ะฉากที่เปิดไพ่ใช่ไหม
แล้วก็ ใช่ เราก็เนี่ย EP 1อ่ะฉันขึ้นให้เธอไปดูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ดู
ขอขอบคุณเลยนะที่ปรึกษาที่
แม่หมอพิมฟ้า
อ๋อเหรอ
ปรึกษาเรื่องแบบไพ่อะไรเงี้ย
เออ
วางไพ่อะไรอย่าง
อ๋
ใช่แบบ
นี้
อ
แม่หมอพิมฟ้า ทีเนี้ยถ่ายทำอยู่คือใครคือองชองเต
เออ
ของชงเต้แปลว่ายินดีที่ได้รู้จั
เออ
Yes ย
ก
ภาษาฝรั่งเศ
าสีวีวีแย่แย่
ฝรั่งเศส
ส
วีวีค่ะ
เออ
วีวี
งานเราดูไหมว่ามันจะปังไหมเออ
เอออยากด
อยากรู้ไหม
ถ้าไม่ปังอ่ะ
ตัด
ก็
ก็
ออก
ตัดออก
ตัดออก
ก็ง่ายๆ
อย่าให้ใครรู้
ตัดต่ออยู่แล้วเออ
อ่ะลองดูลองดู
อ่าเปิดเลยสามใบ
อองชองเต้เป็นวายใช่ไหม
วาย
อ๋อ
เออ
ใครคืออองชองเตออนมกราปีหน้านะคะ
จะปังไหม จะปังไหมคะ
ใครเล่นอ่ะ
ฟอสบุ๊กนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะเป็นน้องใหม่ฟอ
เออ
เออ
สบุ๊กนะ
เออจะปังไหมคะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
กดดันแล้วหนึ่ง
นะคะ
สั่นมือสั่น
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
ก็โอเคนะ
มันได้นะ
เขามีสองคู่เหรอ
มันได้ ในเรื่อง
อุ้ย
อุ้ย
ในเรื่อง
อุ้ย อย่าเพิ่ง spoil ไปสิคะไม่มีฟ้า
อ้าว
แ
อ่านจากไพ่
แต่ว่าก็สามารถแบบว่าเป็นน้ำจิ้มให้คนรู้
รง
อ่
ได้
เออจากไพ่
าคือยังไง
ไม่ได้บอกว่าใคร
ยังไม่บอกว่าใครใช่ใช่ใช่
อืม
มีสองคู่ตาม
แต่ว่า
ซึ่งมันไปได้โอเคเลยนะ
ไพ่
ใช่เป็นวาย
เออเออ
อืม
เวลาขึ้นราชาถือถ้วยใบแรกหรือใบสุดท้ายจะบอกว่าเรื่องนี้กำกับด้วยแบบเป็นวายอ่ะ
เป็นวาย อ่า
แล้วก็เดี๋ยวอยากถามว่าฟินจะดังหรือเปล่า
ฮะ
อ้าวเมื่อกี้ก็ขายตัวเองไปแล้วนะว่าฟิล์มดัง
ว่าดังแล้ว
ดัง
แล้ว
อีกหรือเปล่า
ดังอีก
เออ
จะดังขึ้นกว่าเดิมไหม
จะเดิงขึ้นกว่าเดิม
จะดังขึ้นกว่าเดิมอีกหรือเปล่า
จะเป็นดาวค้างฟ้าไหมคะเออ
ใช่
สามใบค่ะ
สามใบค่ะ
จะแบบเป็นที่รู้จักเป็นที่แบบว่าพูดถึง
เออ
อ่ะลองนึกว่า
ในทางที่ดี
ระดับไหนลองนึกในใจว่าระดับไหน
จะมีเหรอ
เออ
ใช่มันต้องมีนะมันต้องมี
ลองดูสรุปว่าเฉา
อุ้ย
ดังแบบเฉาก็แปลว่าดัง
ก็ดังเหมือนกันเออ
ดังอยู่ดี
แต่ดังแล้วหายไปเลยนะคะ
อุ้ยจริงๆเขาดั
เขาด
จริงๆเขาดังจัริงๆ
ง
ง
ดังจากซีรีส์วายเลยเว้ยหลังจากเนี้ย
จริงเหรอ
เอออุ้ย
ลอง
อุ้ย
ปังนะ
อุ้ย
ยืดนะ
แต่อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแล้วค่ะเพราะว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เออ อ่า
อ่า
ให้มีแบบว่ารุ่นพี่มีผู้ใหญ่เขาคอยสั่ง
เออ
เริ่มถ่อม
สอนเราไป
เออด้วยเริ่ม
ตัวนิดนึง
เริ่มถ่อมตัว
ทำตัวเดี๋ยวเขาแบบ
มันเป็นใช่มันเป็นธรรมดาของคนที่กำลังจะดังมาก
อืม
อ่ะ
แล้วดังพอดังแล้วจะแยกวงไหมคะ
เออ
ว้าย
โอ okwego จะเหลือสี่ไหม
ก็เดี๋ยวเอาแบบว่า
ยังไง
เอาคุณมงมา featuring ไงเพราะเดี๋ยวจะทำเพลง
อ่าฮะ อ่าโอ
อ๋อ
เออ
เค
แล้วแต่ว่าเป็น
เดี่ยว
เออ
ซิงเกิลที่สองนะคะที่จะมา featuring เพราะซิงเกิลแรกเขาบอกว่าไม่รอด
ฉันต้องอยู่คน
เออ
เอาซิงเกิลสอง
เดียวอ่า
ใช่ แรงมาก
สามารถเอาเพลงมาเปิดในเทปนี้ได้ไหมเกิดเป็นกระเทยไหม
ถ้าลองก็ลองได้แล้วก็ไม่โดนลิขสิทธิ์ด้วยเพราะลองไม่ตรง
อ่ะ
กับ
เนื้อเข้าไป
ไหน
master
ถึง
ขอสักท่อนหนึ่งของเรา
เออ เออ
เป็น
เกิดเป็นกระเทยไม่เคยสบายต้องผ่านอะไรมามากมายก็ยังโอเค
ไม่เคยสบาย
เออ
เออ
ทำงานหนักแค่ไหนยังมีผู้ชาย
เออเออ
เออ
ที่เราต้องเปย์ทนเอา
เออ
เออ
ไว้เฮ้ยร้องผิด
อ้าว
ใช่ไงใช่ไง
คัดเลย
พัดจบแล้วขอบคุณทุกคนมากนะคะ
ขอบคุณค่
อ่านเนื้อ
ที่มาติดตาม
ะ
สวัสดีค่
ดู
ค่
ะ
ก็ไปดูคลิปนางได้นะที่นางร้องถูกต้องใน YouTube
ะ ใช่ค่ะไปดูอะไรที่ถูกต้องนะคะขอบคุณค่ะ
เออ เออสวัสดีค่ะอย่าลืมกด subscribe
กดกระดิ่ง
กิ้งกิ้งช่องมูเตเวิลด์รายการมูเตเซย์ไฮนะคะขอบคุณค่ะ
กองกอง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ